โอ้โหแม่งบ้านแม่งสว่างไปไหมเนี่ย ไอ้เหี้ยแสบตาไปหมดเลยฮะ นกอาเจนทวิตเนี่ยนะครับถือว่าเป็นไดโนเสาร์ผมใช้คำว่าติด1ใน5ที่ผมชอบเลยนะด้วยมันสามารถคีบนะครับผมคีบคนก็ได้นะครับคีบสัตว์ก็ได้นะครับผมคือความสามารถมันรอบด้านมากๆนะครับผมในกรณีที่เราอยากจะเอาตั๊กแตนไปฟาร์มเราก็เอานกอาเจนทวิตคีบตั๊กแตนนะครับผมแล้วไปฟาร์มไกลๆได้และนกอาเจนทวิตเนี่ยมันดูเท่มากจริงๆเนี่ยใน map Scorched Earth เนี่ยนอกจากนกอาเจนทวิตนะครับมันยังมีนกอินทรีด้วยแต่ผมไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนเนี่ยดิ ใครรู้เนี่ยคอมเมนต์หน่อยไปถามแม่มิวมิวบอก ผมก็ไม่รู้พี่ มิวมันบอกแบเด้อจะบอกให้เด้อ มาเข้าสู่เนื้อเรื่องกันนะครับผม part ที่เท่าไหร่ไม่รู้สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PRIMKUNG เมื่อ part ที่แล้วเนี่ยนะครับผมเราได้เตานะครับผมได้เหล็กมาเผานะครับผมได้โต๊ะสมิธได้ของนั่นนี่นู่นนะครับ part นี้เนี่ยยังไงก็ต้องได้ครับบอกกับตัวเองเลยไม่งั้นนอนตายตามไม้หลับนะครับผมนั่นก็คือเครื่อง Fabricator สำคัญมากบ้านเราเนี่ยกำลังจะยกฐานระดับนะครับผมไปเป็นบ้านที่ใช้ไฟฟ้าอีกครั้งหนึ่งชั้น2เนี่ยผมตั้งใจไว้ว่าเดี๋ยวเราจะตีห้องนะครับแล้วเราก็จะทำเป็นห้องฟักเด็กๆพวกลูกไดโนเสาร์นั่นนี่นู่นเนี่ยนะครับคู่แรกที่เล็งไว้เนี่ยก็จะเป็นอาเจนทวิตไม่แน่นะไอปีมันอาจจะแบบไปลักขโมยไข่มังกรอีกแล้ว อันดับแรกเนี่ยเราต้องดูก่อนว่าเครื่องแฟบเนี่ยมันใช้อะไรบ้างเครื่องแฟบเนี่ยนะครับใช้น้ำมันซีเมนต์ดินระเบิดผนึกแก้วอุ้ยไม่ยากไม่ยากนี่ไม่ยากเลยนะน้ำมันมีนี่จากน้องดวง โอ้น้ำมันเพียบหนูมีน้ำมันไหมลูกขอน้ำมันหน่อยอู้น้ำมันมี12ขอบคุณมากครับหนูมีน้ำมันไหมครับมีครับเยี่ยมไปเลย <laughs> โอเคได้น้ำมันและครัชน้ำมันซีเมนต์ดินระเบิดผนึกแก้วงั้นเอาซีเมนต์กับดินระเบิดก่อนนะครับผม เดี๋ยวก่อนนะซีเมนต์ก็โอ้โหหินแบกไปไหวไหมเนี่ยปิมขยับไม่ได้เลยครับ500โลหนักไปโอ้โหนี่ก็หนักไปครับ โอเคปรับในนี้น่าจะมีเขี้ยวคีตินอยู่นะครับนี่มีเล็กๆน้อยๆคุณผู้ชมแล้วก็เดี๋ยวเราจะต้องใช้ฟินด้วยนะครับเพื่อที่จะมาทำเป็นดินระเบิดนะคุณผู้ชมนะเฟิร์บเฟิร์บเฟิร์บแล้วก็ใส่คีตินเข้าไปเราจะได้ซีเมนต์ครับซีเมนต์ใช้อุ้ยดินระเบิดเรามีแล้วนี่โอเคเฟี้ยวซีเมนต์ก็มีแล้วเฮ้ยพอเลยอีกอันนึงก็เป็นผนึกแก้วผนึกแก้วเรามีอยู่นะวันก่อนเนี่ยผมเก็บมาเยอะมากนะครับถ้าจำไม่ผิดเนี่ยผนึกแก้วนี่ไงแล้วก็รู้สึกว่าจะมีในตัวของน้องพิศวงอยู่นะครับผนึกแก้วยังอยู่ไหมลูกผนึกแก้วมีบานเลยวะอุ้ยเรามีอิเล็กทรอนิกส์ด้วยนะคุณผู้ชมนะ มาเครื่องแฟบเนี่ยจะเปิดเครื่องได้ก็ต้องใช้ถังน้ำมันถังน้ำมันเนี่ยต้องเอาน้ำมันนะครับผมมาผสมกับหนังนะครับเอาไปเผานะครับแล้วเราก็จะได้มาเป็นถังน้ำมันนะครับมิวมึงดูพี่ถึงมึงจะบอกว่ามึงเป็นห่วงพี่แค่ไหนอ่ะแต่พี่ก็เป็นคนเอาตัวรอดมิวน้องชายนี่มิวใส่หัวเลยนะ โอ้ยเครื่องใหญ่มากเอาไว้ไหนดีเอาไว้ชั้น2ไหมโอ้แต่เครื่องใหญ่มากครับคุณผู้ชมครับดูดิเบลอเลยเฮ้ยหรือว่าบ้านเราเล็กไปวะคุณผู้ชมอยู่ๆไปก่อนว้ายเชี่ยใหญ่ไปเนี่ยครึ่งบ้านครึ่งบ้านเลยชิบหายนี่ถ้าเราอยากจะเปิดเครื่องแฟบเนี่ยนะครับผมนี่โอ้โหนี่แหละที่เราอยากได้นะครับผลึกแก้วโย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 ถ้าเราอยากจะเปิดเนี่ยนะครับเราก็จะต้องมีถังน้ำมันนะครับนี่ไงได้มาแล้ว5 อันว้าวสิเก๋ออะ เสียงมันช่างไพเราะเสียงนี้ก็ไร <laughs> ตอนนี้เนี่ยเราขาดน้ำมันเยอะใช่ไหมเราก็ทำเครื่องปั๊มขึ้นมาเลยเครื่องปั๊มต้องใช้ผลึกแก้ว25ใช้เหล็ก75และใช้อิเล็กทรอนิกส์เฮ้ยอิเล็กทรอนิกส์เหมือนมีข้างล่างปะ มีจำได้อยู่อิเล็กทรอนิกส์อยู่ในน้อง ขาดอันหนึ่งขาดอันเดียวเท่านั้น <laughs> แล้วกูจะไปหาไข่มุกจากไหนอ่ะนี่เราจริงจังกันมากเลยเนี่ยคุณผู้ชมผมจะทำไอ้เครื่องนี้เพื่อที่จะเราจะไปดูดน้ำมันขึ้นมานะครับผมจากพื้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราขาดอิเล็กทรอนิกส์นะครับผมซึ่งอิเล็กเนี่ยจะต้องใช้ไข่มุกว่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราลองบินไปหาไข่มุกกันดูนะครับ ไป ไข่มุกเนี่ยก็ต้องอยู่ตามแม่น้ำนะครับซึ่ง scorched earth มันมีแม่น้ำด้วยเหรอวะ คือผมไม่แน่ว่ามันมีแต่แหล่งเล็กๆอย่างเงี้ยคุณผู้ชมดูตามแผนที่เดี๋ยวมันมีแค่นี้เลยนะครับมันไม่มีเลย เดี๋ยวลองไปดูก่อนนะครับไปไปไปอาเจนไปเดี๋ยวเราลองหาตามแหล่งน้ำโอเค นี่มีอะไรปะ ไม่น่ามีนะครับเงียบเลย โอเค ลองเอาแส้ฟาดไหมเผื่อได้ ไม่มี วิ่ง เมื่อกี้หรอ เมื่อกี้หรอ โอ้ยไม่ใช่อันนี้หินอันนี้หิน อุ้ยเมื่อกี้คุณผู้ชมแสดงว่ามันจะอยู่ตามแหล่งน้ำอย่างนี้เดี๋ยวขอดูหน้ามันหน่อยดำหน่อยหน้าตามเป็นยังไงวะไม่มีให้เห็นเลยครับอ๋อแสดงว่าตามแหล่งน้ำมีหมดเลยแสดงว่าตรงบ้านเราก็มีครับเพราะบ้านเรามีแหล่งน้ำอยู่คุณผู้ชมเอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ยเฮ้ยเมื่อกี้ผมได้ไข่มุกมาเท่าไหร่400 400เลย400เลยปิมเดี๋ยวต่อตรงนี้มีบ้าตรงนี้มีตัวอันตรายไหมดูก่อนไม่น่ามีไม่น่ามีไม่มีก็ลงดี ไม่มีใช่ไหมเนี่ย ที่มันเสียวๆวะเซนส์มันบอกว่ามันมีอะไรสักอย่างแถวเนี้ยแต่คงไม่มีหรอกคงคิดไปเอง <laughs> กูไปจอดฝั่งนั้นดิ นี่ฝั่งนี้ดูปลอดภัยกว่าเยอะนะครับ ไป อยากได้ไข่มุกอีกจุงมีไหมแถวนี้ อุ้ยเหี้ยตกใจ ไม่มีเลย หูแสดงว่ามันหายากเหมือนกันนะคุณผู้ชมเมื่อกี้ละคือ เราโคตรจะฟุกอะเมื่อกี้ไม่มีเลยครับอันนี้ก็ไม่ใช่นะเนี่ยไม่ใช่ดำๆไม่มีเลยหรอ อุ้ยได้อุ้ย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 ได้เพียบ โอ้ยนี่ไงอ๋อไม่ใช่นี่หิน <laughs> ไอเวรเลยหินทั้งตัวหินทั้งตัว ไม่เป็นไรเราฟาดไปครับผมถ้าเจอก็คือโชคดีนะครับไม่เจอก็ไม่เป็นไรนี่ไล่ฟาดเลยตามขอบโอเคแค่นี้ก็ได้เยอะเลยนะคุณผู้ชมนี่เราได้กลับบ้านอุ้ยหลายร้อยอะเผื่อๆเป็นพันแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวหินออกก่อน โอ้ยได้800กว่าดูนี่อย่างเวอร์ โอเค ไอ้ปิมมันรู้ trick แล้วครับผมจริงๆมันมีตามบ่อน้ำเลยเพราะว่าบ่อน้ำใน scorched earth เนี่ยนะครับมีไม่เยอะครับเราบินไม่กี่ทีก็เจอนะคุณผู้ชม เชื่อผมอยากลงไปบ่อนี้ว่าแต่แบบ เข้าใจป่ะผมลงไม่ได้อ่ะเดี๋ยวก่อนนะ ขี่แม่งได้ปะ นั่นแน่ มาดิ มาดิเอาได้ไหมเอาได้ไหมปิม โอ้ยไม่ได้ว่ะขี้มันไม่ได้คุณผู้ชม นี่จิกมันครับนี่ผมจิกมันจิกครับ โอ้เจ็บอยู่เด้อ เจ็บอยู่เด้อเจ็บอยู่เด้อลูกกูเนี่ยโอ้ได้เรื่องว่ะได้เรื่องอยู่ว่ะ โอเคคราวนี้แหละเราชิลแล้ว ไหนมีไหมจ้าอันนี้เป็นหินหรือว่าเป็นอะไร อ๋อไม่ใช่ครับผมต้องสังเกตเลยไม่รู้ฟาดฟาดไปเดี๋ยวก็โดนถ้ามีก็คือโดน โอ้ไม่มีเลยอันนี้ไม่มีเลยวิ ใช่หรือเปล่านะ ใช่ มึงไม่มีทางหนีออกจากสายตาของไอ้ปิมมันไปได้หรอก อันนี้ดูก็รู้นะหินนี่ไม่ใช่นะอย่ามาหลอกกันนะอันนี้คือหินนะอันนี้คือหินนะ น่าจะไม่มีแล้วครับผมตรงนี้ <laughs> ขออนุญาตขออนุญาตนะฮะ ก็อิ่มๆเลยอะครับ1,000 กว่าเม็ดแล้วครับผมหนุ่มวันนี้มีจระเข้ครับ แต่ก็นะจระเข้ มันก็แค่ไอ้เข้น้ำโขงมันก็แค่ไอ้เข้น้ำโขงมาดิมาดิมาดิโดดมาดิฮะไอ้ก้าวชิบหายหลุดมือชิบหายแล้วกูชิบหายแล้วกูช่วยด้วยช่วยด้วยลูกพ่อช่วยด้วยพ่อโดนพ่อโดนลูกพ่อโดนชิบหายแล้วกางเกงขาดกางเกงแตกไม่มีเหี้ยอะไรในตัวเลยลูกพ่อช่วยพ่อด้วยนี่กูตีกูตีกูตีกูทุบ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  ไอ้เหี้ยตายสักทีดิแม่งอึดชิบหายเลยกูจะตายเลยเปรตเลย ชุดกูแตกชุดกูแตกชุดกูแตก ลูกจ๋าพ่อจะตายแล้วลูก มึงบินไปไหนของมึงอะ ความโลภมันเป็นเหตุอะเพื่อนๆก็สังเกตได้ <laughs> ไอ้ปิมมันไม่ยอมกลับแค่เพียงเท่านี้หรอกมันโลภไปเรื่อยเด้อ <laughs> ไหนนะตรงไหนนะชิพูดไปก็เสียวเหมือนกันนะเนี่ยนี่ถ้าโดนอีกตัวหนึ่งนี่คือเหงาเลยนะกลับบ้านไม่ได้เลยนะปิมแต่ก็แหละครับผมชีวิตเราเกิดมาเพื่อเสี่ยงอยู่แล้วครับไม่มีไข่มุกเลยหรอ แถวนี้ไม่มีไข่มุกเลยหรอเราก็ไล่ดูไปอันไหนมีเราก็เก็บไม่มีเราก็กลับแค่นั้นแหละตรงนี้มีแต่หินอย่างเดียวนะครับไม่มีไข่มุกเลยโอเคกลับก็ได้กลับก็ได้นี่ไม่ได้กลัวหรือว่าใจฝ่อนะ <laughs> เกือบตาย <laughs> เกือบอุ๊ยเชี่ย airdrop แดง airdrop แดงเนี่ยของดีผมบอกให้ดีเวอร์ ดูดิ เช็ดแค่ปืนน้ำเงินว่าที่เหลือไม่ได้ใช้นะ ไอ้กางเขนพัดลมไฟฟ้านี่ทำอะไรได้ไม่รู้เอาไว้ก่อนเผื่อได้ใช้ครับเผื่อได้ใช้ airdrop แดงนี่ของดีครับของดีเลยแดงเหลืองอะไรอย่างเงี้ยคือเฟี้ยวนะครับผมถ้าเพื่อนๆแบบบินผ่านหรือว่าแบบเดินผ่านเนี่ยคือห้ามพลาดนะครับยังไงก็ต้องแวะเก็บเด้อกลับบ้านกันดีกว่า โอ้ยเกือบตายยังไม่กี้ <laughs> เพื่อนๆว่าแถวบ้านเรามีป่ะแต่แน่ๆบ้านเรามีจระเข้ไม่กี้ผมเห็น แต่ก็อีกอะ จระเข้มันก็ไม่ได้น่ากลัวเท่าไหร่ กูแก้ชุดกูแป๊บหนึ่งตอนนี้หนาวแบบว่าโล่งโจ้งนะครับซ้อมชุดให้เขาหน่อยเตงอ่ะแล้วหมวกอ่ะอ๋อหมวกผมไม่แตกโอเคแม่งกัดกูทุกอย่างยกเว้นกัดหัวกูขอบใจเด้อ สบายสบายครับวันนี้นี่เก็บปืนก่อนแล้วก็กันหันเผื่อได้ใช้นะครับใส่ชุดนิดนึงเดี๋ยวจะโป๊มันดูอนาจารเด็กๆดูเยอะมันไม่ดี ไหนดูสิ ไข่มุกเกือบ 1,200 เม็ดครับคุณผู้ชมครับอย่างเยอะไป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  ขึ้นมาแล้วก็ใส่ไข่มุกเข้าไปเลยอิเล็กตอนนี้เราขาดแค่เหล็กแท่ง เหล็กแท่งเนี่ยมันอยู่ด้านล่างเด้อเพียบไปหมดเด้อ โกเสร็จโกเสร็จโกเอาละเราใช้2แผ่น โอเคเพื่อที่จะทำปั๊ม oil นะครับถ้าบ้านเราเนี่ยนะครับผมเริ่มใช้เครื่องจักรต่างๆเนี่ยนะครับมันจำเป็นมากๆนะครับน้ำมันเนี่ยเราต้องหาสำรองไว้เยอะๆเลยคุณผู้ชมเพราะมันใช้เยอะมากนะครับโอเค โอ้ ผมเพิ่งเคยทำไอ้เครื่องปั๊มน้ำมันนี่เองนะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราลองเอาไปปั๊มกันดูนะครับว่ามันจะใช้ได้ไหมเนี่ยผมไม่เคยใช้เลยนะเนี่ยแต่ผมเห็นว่าแถวนี้มีนะเดี๋ยวเอาลูกไปดีกว่าเฮ้ย อันนี้ไปอันนี้ไป เผื่อมันต้องบิน ไม่ต้องเผื่อเดี๋ยวมันบินแน่ๆผมเหมือนเห็นปั๊ม มันมีบ่อน้ำมันใกล้ๆบ้านเราแถวๆนี้คุณผู้ชมเห็นอยู่แวบๆเมื่อกี้ตอนเราบินผ่านนะไม่รู้ว่าเพื่อนๆสังเกตไหมแต่ว่าผมเห็นอยู่โอ้ถ้าเราได้ที่ปั๊มน้ำมันมีน้ำมันให้เราใช้ตลอดปีตลอดชาติผมบอกเลยว่า สบาย น้ำมันมันอยู่ตรงไหนนะคุณผู้ชม แม่งเอ้ยความจำก็ไม่ค่อยดีแต่จำได้ว่ามันอยู่บนแถวๆนี้นะครับ อ๋อนั่นไงนั่นเลย โอเคเอาปั๊มมาใส่ไว้ตรงนี้นะครับ นี่ท่านผู้ชมมันวางอย่างนี้ได้เลย คือยังไงอะแล้วน้องก็จะปั๊มน้ำมันอย่างนี้ว้าว เชี่ยโอ้โหท่านผู้ชมเห็นไหมกำลังปั๊มน้ำมันอยู่เลยครับชึกชักชึกชักชึกชักเฟี้ยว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 แล้วเราจะได้น้ำมันจากนี้ยังไงอ๋อนี่ไงน้องก็จะปั๊มให้เราเรื่อยๆคุณผู้ชม อุ้ยแล้วแถวบ้านเรามีน้ำมันเยอะนะผมเห็นอยู่ว่ามีน้ำมันเยอะนะครับผมมีหลายบ่อเลยเอาละ สบายแล้วคุณผู้ชมตอนนี้เรามีน้ำมันนะครับผมที่เหลือนะครับแล้วก็เพียงพอนะครับผมต่อการดูแลนะครับผมคนในบ้านเรานะคุณผู้ชมรอสักพักเดี๋ยวเราค่อยไปเอานะครับผมไม่จำเป็นจะต้องรีบเดี๋ยวเราเตรียม ทำเครื่องปั่นไฟนะครับผมต้องใช้อิเล็กทรอนิกส์ทำมาได้เลย ได้ใช้เลย เริ่มจะต้องติดไฟภายในบ้านแล้วนะครับผมโหต่อไปเนี่ยเราก็เริ่มมีตู้เย็นนะซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าเข้าบ้านได้แล้วครับ ตื่นเต้วตื่นเต้ว นี่ครับเอามาเลยเครื่องปั่นไฟครับผม เครื่องปั่นไฟเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราวางแถวๆนี้ก็ได้คุณผู้ชม เราไปเอาน้ำมันมาผมเผาน้ำมันไว้ได้10 แกลลอนนะครับ เฟี้ยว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 ใส่น้ำมันเข้าไป โอเคเตรียมกดเอาล่ะตอนนี้เครื่องปั่นไฟนะครับผมได้ทำงานขึ้นแล้วแต่ปิดไว้ก่อนต่อไปเนี่ยนะครับผมเราจะเริ่มทำแสงสว่างภายในบ้านแล้วคุณผู้ชม หลอดไฟภาษาอังกฤษ lamp เหรอแม่งเอ้ยภาษาอังกฤษกูก็แย่ด้วยนะครับหนักเข้าไปเลยทีนี้ <laughs> อันนี้โอเค lamp นี่ อ๋อจะต้องใช้อิเล็กทรอนิกส์คืออิเล็กทรอนิกส์เนี่ยผมว่าเรา craft ได้เลยเยอะๆนะครับเพราะว่าดูจากทรงแล้วใช้เยอะมากนะคุณผู้ชมเนี่ยเรา craft รอได้เลย ได้อีก55อันโหบ้านมืดแล้วครับผมมืดแล้ว เราเปิดฟึบ ไป อ๋อไม่อ๋อลืมเราต้องเดินไฟลืม โอ้ลืมได้ไงวะเนี่ยเรื่องสายไฟเรื่องสำคัญลืมครับลืมโอ้โห ไอ้มิวหัวเราะไอ้มิวหัวเราะนี่ไอ้มิวหัวเราะคิกคักชอบใจโถไอ้มิวคนเราก็ต้องมีผิดพลาดกันบ้างมิวเหี้ยกูไม่ได้เป็นพระอิฐพระปูนเนี่ยจำได้ทุกอย่างมึงบ้าเปล่า ไอ้มิวบอกกูยังไม่ทำอะไรเลยพี่ปิม ไฟฟ้าเราต้องใช้ท่อนี้แล้วก็ต้องใช้อันนี้ด้วยนะครับผมจะต้องใช้ไม้นะครับเดี๋ยวโอ้โหเริ่มมืดแล้วว่ะมืดแล้วว่ะมืดตึ๊บแล้วว่ะคุณผู้ชมต้องใช้ไม้ครับผมโอ้อันนี้ไม้หมดแล้วว่ะเดี๋ยวเราต้องออกไปฟาร์มไม้อุ้ยไม้หมดเลยอ่ะ ไม้หมดเลยอ่ะมีไม้ไหมชิบหายแล้วคุณผู้ชมไม้หมดบ้านว่ะเดี๋ยวเราต้องเอาน้องตั๊กแตนออกไปฟาร์มไม้นะครับผม มืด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 ผมจะปล่อยให้บ้านผมมันมืดอย่างนี้ไม่ได้นะครับไม่ได้มันมองอะไรไม่เห็น นี่กล่องมาเลยเอาสายไฟมานะครับแล้วก็ใช้กล่องอันนี้1อันนะครับผมเราต่อสายไฟขึ้นไปอย่างนี้นะครับแล้วก็ใช้กล่องแบบนี้ แล้วกด อ๋อ นี่มึงสว่างได้แค่นี้เหรอเนี่ย <laughs> ได้อยู่ปิมเดี๋ยวปิมติดหลายๆอันไงเพื่อนเนี่ยติดมุมนี่ฉายไปมุมนั่นติดมุมนั่นฉายมามุมนี่แค่นี้เนี่ยบ้านก็สว่างไสวแล้วปิมใจเย็นก่อน บ้านเรากำลังพัฒนาแบบก้าวกระโดดนะครับ part นี้ผมบอกเลยว่าเราพัฒนาได้เยอะมากนะครับเกี่ยวกับตัวบ้านแต่ว่าบ้านเรามันเล็กไปผมว่ามันต้องขยายให้ใหญ่กว่านี้นะครับอันนี้เนี่ยสาดมาฝั่งนี้เนี่ยได้ไหมอันนี้สาดมาฝั่งนี้เดี๋ยวลองดูกดเปิด เห็นไหมโอ้โหดูดิโอ้โห อย่างเอาอะอย่างเอานี่ข้างล่างข้างล่างข้างล่างมืดใช่ไหมข้างล่างมืดโอ้ดูนี่ข้างล่างมืดจังเลยโอ้ยแม่งสว่างอย่างข้างล่างเลยคุณผู้ชมนี่เดี๋ยวเราติดตรงมุมนี้นี่ตามที่เราวางแผนไว้ โอ้โหสว่างโล่โอ้โหโดนใจใช่เลยอย่างนี้แหละที่ต้องการล่ะ ถ้าน้ำมันหมดทำยังไงอ่ะเราก็แค่ไปเอาน้ำมันที่เราปั๊มมา วันนี้ก็ถือว่าพัฒนาแบบโอ้โหแม่งบ้านแม่งสว่างไปไหมเนี่ย ไอ้เหี้ยแสบตาไปหมดเลยฮะ มันจ้าซะเหลือเกินนะปิม มันคือการพัฒนา ไหนดูซิว่ามีอะไรที่เราสามารถเรียนแล้วก็เพิ่มเติมให้กับในบ้านเราได้อีกนะครับคุณผู้ชมนี่พวกนู่นนี่นั่นนะโต๊ะเคมี นี่คืออันต่อไปที่เราจะต้องได้นะครับโพลิเมอร์โอ้โหแม่งไม่เหมือนไอ้นั้นคือถ้าย้อนกลับไปที่เกาะไอซ์แลนด์เนี่ยนะครับผมเราสามารถใช้ไม้เนี่ยตีเพนกวินนึกออกปะแล้วเราก็จะสามารถได้โพลิเมอร์มาแบบชิวๆแต่ที่นี่มันไม่เหมือนกันที่นี่เนี่ยเราจะต้อง craft โพลิเมอร์เองนะครับโพลิเมอร์จะต้องใช้ obsidian นะครับผมตัวนี้จะใช้ obsidian กับซีเมนต์นะครับผมซึ่งเราก็ต้องเตรียมทำซีเมนต์นะครับผมเพื่อที่จะรองรับตรงนี้ด้วยนะครับโหเยอะมาก นะครับผมซีเมนต์ตอนนี้เราก็ไม่มีนะครับผมซีเมนต์เรามีน้อยเพราะว่าคิตินเราหมดโอ้โหมีแต่ปัญหา นี่เราต้องหาซีเมนต์เยอะมากนะครับผมเอาซีเมนต์ไปผสมกับ obsidian นะครับผมแล้วเราจะได้โพลิเมอร์ แค่คิดก็ปาดเหงื่อเลยฮะ <laughs> มาใส่ไป ใส่อันนี้ไปนะครับเดี๋ยวได้ใช้แน่ๆโอ้โหโต๊ะเคมีถ้าได้นะผมบอกเลยว่า เฟี้ยวใครก็ได้จริงๆในโลกใบนี้อุ้ยนี่หมดแล้วว่ะคุณผู้ชมไม้หมดว่ะไม้หมดว่ะขอแบ่งไม้หน่อยใส่เข้าไปครับดึกๆอย่างนี้ไปฟาร์มไม้ได้เลยป่ะต้องไปหาไม้ครับ น้องตั๊กแตนไปลุยลูกตึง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  มาเอาไม้มา โอเคพี่สวงไหนเขาดูหน่อย โอ้ยได้ไม้มาเกือบ 6,000 นะคุณผู้ชมโอ้นี่ต้องใช้เยอะเอาไปเลย เอาไปเลยพี่สวงมาพี่สวงเอาไปเลยจัดไป จริงๆเนี่ยมันมีเตาเผาใหญ่คุณผู้ชมที่มันจะสามารถเผาได้แบบ คือผมบอกเลยเผาอย่างโหดนะครับเดี๋ยวดูว่ามันอยู่ไหนวะเหมือนเดิมครับปกติมิวทำฮะเตานั้นน่ะมันเลเวลเท่าไหร่วะผมจำไม่ได้แล้ว นี่ คุณผู้ชมถ้าเราได้อันนี้นะ เหล็ก 2,500 เหล็กเราอีกนานเลยคุณผู้ชมเหล็กเรามีน้อยมันเผาช้าไง นึกออกปะมันเผาช้าไง บอกเลยนะเว้ยถ้าได้ตัวนั้นนะผมบอกเลยโอ้โหปีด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 สงสัยเนี่ยผมต้องวางเตาเพิ่มอ่ะคุณผู้ชมท่านผู้ชมคิดงั้นไหมถ้าเราวางเตาเพิ่มอีก5เนี่ยความเร็วในการเผาเนี่ยก็จะเร็วขึ้นอีก 100% เลยนะปิมเอาปะเอาไหมปิม คุยใครวะเนี่ย เอาดิมันต้องเอาอยู่แล้วเนี่ยเราเพิ่มอีก5เตาคุณผู้ชมโหแต่บ้านจะไม่มีที่ยืนแล้วนะ <laughs> เอา เลอะ เลอะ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  เราเผาแบบ เต็มสูบนะครับผมว่าถ้าเราเพิ่มเตาเนี่ยนะครับผมประสิทธิภาพในการเผาเหล็กเนี่ยนะครับมันก็จะเร็วขึ้นไปเนอะ1 2 3โอ้ยแม่ง4 5โอ้โหนี่มันหมู่บ้านในการเผาเหล็กครับคุณผู้ชมครับเผากันหน้าไหม้เลยฮะ <laughs> เอาแบ่งมาครึ่งหนึ่งแบ่งไม้มาครึ่งหนึ่งเทคนิคในการเผาเหล็กอย่างรวดเร็วเราเน้นจำนวนเตาครับคุณผู้ชมครับฮ่าฮ่าคลิปหน้าเนี่ยเราต้องมีเตาเผาเหล็กขนาดใหญ่ว่ะคุณผู้ชมผมบอกเลยรับปากไหนขึ้นไปดูน้ำมันหน่อยสิ ขึ้นไปดูน้ำมันหน่อยที่เราปั๊มไว้นะครับว่าตอนนี้ผลิตน้ำมันถึงไหนแล้วนะครับโอ้จริงๆถ้ามีอิเล็กทรอนิกส์เยอะนะเราสามารถที่จะทำเครื่องปั๊มน้ำมันได้เยอะเลยนะคุณผู้ชมนะอยู่ไหนวะเนี่ยผมก็จำไม่ค่อยได้ด้วยมืดจัดเลยอะเฮ้ย raptor level 40เฮ้ยบ้านโดนบุกเหรอบ้านโดนบุกเหรอ หรือว่ามันมีหมาป่ามาไอ้นี่ นี่ไงผมถึงบอกว่าเราจะต้องทำกรงไง ผมทำไม่ทันน่ะ raptor ตัวไหนวะ <laughs> น่าจะเป็น raptor ที่ผมเคยจับไว้แน่เลยแต่แถวบ้านเราก็ต้องควรมีครับคุณผู้ชมครับเราต้องกันไว้ดีกว่าแก้นะครับผมวันที่ลูกไม่อยู่กับเราแล้วเนี่ยนะครับเราจะมานั่งเสียใจทีหลังนะคุณผู้ชมขออนุญาตดูหน่อยครับโอ้โห56 อันหลอมๆเลยคุณผู้ชม ถ้าเรามีเครื่องปั๊มแบบนี้สัก10 อันเราจะได้น้ำมันเนี่ย500 600เลยนะคุณผู้ชมคุ้มคุ้มคุ้มได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เลยโอ้กำลังเจ้มจนเลยครับคุณผู้ชมครับ แบตกล้องผมจะหมดแล้วเนี่ยหลายๆคนถามนะครับว่าพี่เปรมทำไมคลิปวิดีโอมัน ไม่นานเลยอ่ะพี่ผมอยากดูสักชั่วโมงนึงอะ <laughs> คือกล้องเนี่ยเราอัดต่อ part นะคุณผู้ชมผมอธิบายการทำงานให้เราอัดต่อ part เนี่ยนะครับผมใช้เวลาในการอัดนะครับประมาณ 40-50 นาทีบางคลิปเนี่ยชั่วโมงกว่าเล่นกันจนแบตหมดอ่ะอย่างคลิปเนี้ยผมอัดเนี่ยใช้เวลาเนี่ยในกล้องเนี้ยคือ1ชั่วโมง2นาทีแบตกล้องเนี่ยมันจะอยู่ได้ประมาณ1ชั่วโมง4นาทีเท่ากับผมอยู่กับท่านผู้ชมได้อีก2นาทีตอนเนี้ย <laughs> นะครับผมก็อธิบายให้ทราบเนอะว่าทำไมแบบเฮ้ยพี่ปิมถ่ายคลิปไม่ได้นานเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่านั่นแหละมันมีจำกัดเรื่องการเปิดกล้องโอเคครับผมวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับชื่นชอบไงฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยละกันนะมันเป็นกำลังใจชั้นดีเลยนะครับผมถ้ากดไลค์ให้ขอบคุณมากนะครับผมแล้วเจอกัน part ต่อไปครับ